รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบความสนุกกับดาวินชีกันเช่นเคยครับ และไม่แน่ครับคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะได้รับเงินรางวัลจากการนั่งชมอยู่หน้าจอแบบนี้ด้วยก็ได้ และวันนี้คุณโจ้จะรักษาแชมป์ไปได้อีกหรือไม่นั้น ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
รหัสต่อไปครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ครับ
ทีมซิลมาแล้วค่ะ
เบอร์เก้าทีมสตีลกดแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหนี่มาที่
หมดเวลาเชิญจ้า
คุณทรายค่ะสองพยางค์นี้คุณตอบว่า
สงขลาหรือเปล่าคะ
สงขลา
สงขลา ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับเป็นภาพวาดของพระสงฆ์นะครับก็สงฆ์ขอไข่กับลาขอลออาขลารวมเป็นสงขลารับไป หนึ่งพัน ครับคุณสายครับ
นี่
ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันทั้งคู่
ค่ะ
เออเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะอย่างที่คุณโจ้บอกว่าถ้าเสียปุ๊บก็เสียน้อยๆ
ใช
ไม่ได้เสียเยอะเลยทำให้คุณกล้วยตอนนี้ยังมีอยู่ถึง
่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คุณโจ้ เจ็ดพัน ลงกันมาครับอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลาง และถ้าคุณโจ้ได้ สี่พัน นี้แชมป์จะตีตื้นขึ้นมาเป็น เก้าพัน แต่ถ้าคุณกล้วยได้สวยงามเลย หนึ่งหมื่นสามพัน
อืม
ต่อ ห้าพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
สามพยางค์ยังไงคะทีมสตีล อู้
ไม่ได
ไม่ได้
้ ไม่ได้ ภาพแรกเป็นภาพของพี่หม่ำซึ่งเป็นคน ภาคไหนฮะ
อีสาน
คนอีสาน
อีสาน
เรียกวัว พูดคำว่าวัวออกมาคนอีสานเรียกวัวว่า
งัว
งัว
งัว ภาพที่สองเป็นเป็ดที่กำลังเดิน ตาม เตา งัวตามเตา เงาตามตัว Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ อ้าวตอนนี้คุณกล้วยเหลือ เก้าพัน นะครับคุณโจ้เหลือ ห้าพัน แชมป์ของเราเดี๋ยวดูว่าจะพลิกสถานการณ์ยังไง แต่ยังไงก็ดีลงมาก่อนเลยครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง และเป็นโอกาสตีเสมอของคุณโจ้นะครับได้ สี่พัน นี้ไปตีเสมอที่ เจ็ดพัน ครับ กับรหัสที่ Davinci ขอสองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ทำความสะอาดผม ทำให้ผมไม่พัน ทำความสะอาดผม ทำให้ผมไม่พัน
โจ้ครับ
สสางครับ
สะสาง ตีเสมอที่ เจ็ดพัน ครับ กลับมาตีเสมอจนได้นะครับสำหรับแชมป์ของเรา ทำความสะอาดผมก็คือการสระผมและทำให้ผมไม่พันกันเนี่ยก็คือการสางผมนั่นเองรวมเป็นสะสาง ตอนนี้เสมอกันที่ เจ็ดพัน ครับ คุณกล้วยครับเรามีอยู่ เจ็ดพัน เท่ากันสูสีสมศักดิ์ศรีสู้เท่าไหร่ครับ
เอาให้มันมันหน่อยครับสี่พันไปเลยครับ
พี่
สี่พัน ไปเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้โห
สี่พันรวมกับของโจ้อีก
นี่ ไม่
สี่พัน
ไม่กล้วยเลยเห็นไหมเป็นไงล่ะนี่
แปดพัน ตรงกลาง
โอ้โหทีมสตีลแบบ
วันนี้ทั้งวันเพิ่งได้ยินเสียงทีมสตีลก็วันนี้
หืมโอ้ยเอากดแล้วเหรอคะ
ก็เมื่อกี้ใช่
คุณคะพยางค์ยังไม่มาเลยค่ะ คุณลั่นไม่ได้นะคะ
วันนี้ทั้งวันเพิ่งจะมาได้ยินเสียงวู้ของทีมสตีลก็เมื่อสักครู่นี้เอง
โอ้โห ตื่นเลยตื่น
ตื่นเลย แปดพัน ตรงกลางนี้แปลว่าท่านผู้ชมนะครับคุณมีสิทธิ์นะครับกับทีมสตีลคนละ สี่พัน ณตรงนี้แต่ถ้าเกิดคนไหนได้ไป แปดพัน ตรงกลางขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามพัน ทันที
โอ้โห
คดีพลิกอย่างนี้เลย
นี่ใจใหญ่มาก่
แต ถ้าเกิดหลุดมา หรือเสียให้ทีมสตีลไปคุณจะเหลือกันแค่คนละ สามพัน นั่นหมายความว่าในข้อหน้าคุณต้องลงกันอีกคนละ สองพัน
อืม
แล้วถ้าหลุดอีก โอกาสกลับคู่มาแน่ๆเพราะต้องหมดหน้าตักทั้งคู่ แต่สู้มาแล้ว ก็ต้องสู้กันไป
โอ้โห
สติสมาธิครับ แปดพัน ตรงกลาง Davinci ของ สองพยางค์ ขอแค่สองพยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
แกะกระดุมออก ไม่มีความสุข แกะกระดุมออก ไม่มีความสุข แกะกระดุม
คุณโจ้ครับ
ปลดทุกข์ครับ
ปลดทุกข์ ถูกต้องครับผม และแล้วแชมป์นะครับก็ถอดรหัสนี้ไปได้นะครับแกะกระดุมออกก็คือการปลดกระดุมนั่นเอง ไม่มีความสุขนะฮะก็คือทุกข์ ปลดทุกข์ แปดพัน บวก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามพัน ครับ
โอ้บนบนสแตนนี้แทบปุ่มแทบแตกเลยค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าคุณกล้วยของเรานี่ไม่กล้วยจริงเพราะใจแกกว้างเหลือเกิน
ใช่พี่กล้วยแล้วพี่กล้วยเป็นทุกข์ไหมตอนนี้ค่ะพี่
ไม่ครับ
ไม่นะพี่
ไม่นะ
สู้ต่อนะพี่นะ
ครับ
จัดเลยค่ะ
สามพัน ครับคุณกล้วย
สอง
เรามาดูว่าเขาจะมันอีกหรือเปล่า สามพัน สู้เท่าไหร่ฮะ
มันเลยพี่ มาแล้ว เต็มที่
มันเลยใช่ไหมฮะ
มันเลยพี่
สามพันเลยครับ
สามพันเอามา
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห ทุ่มสุดตัวจริงๆวัดไปเลยแต่ถ้าได้กลับไปอะกลับไป
ทุ่มมาก
หกพัน แล้ว
คุ้มคุ้ม
กลายเป็น หกพัน ต่อ แปดพัน เลยนะ ถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยลองดูครับว่าวิธีการเสี่ยงหรือว่าการวัดกันแบบนี้เนี่ย มันเป็นยังไงมันจะได้ผลหรือเปล่า สมาธิครับคุณกล้วยเอามันไม่ได้เราต้องสมาธิด้วย
เอาให้ได้พี่กล้วยเอาให้ได้ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
โซดาไฟครับ
โซดาไฟ แชมป์สมัยที่สามครับ ภาพแรกนะครับลูกศรชี้ไปที่โซ่ของคุณดานะครับดาเอนโดรฟินก็เป็นโซ่ดาแต่ภาพที่สองบอกว่าไม่เอาไม้เอกก็เลยเหลือโซดาและภาพสุดท้ายเป็นภาพของหลอดไฟหรือไฟนั่นเองรวมกันเป็นสามพยางค์โซดาไฟปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สามของคุณโจ้นะครับกับเงินรางวัลไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้โห
และขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณกล้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่กล้วยขอบคุณมากค่ะ สนุกมาก
โอ้โห ไปอีกหนึ่งสมัยครับน้องโจ้ อีกสองสมัยรับเลย Air Carrier X Inverter กำลังใจไหมยังตอนนี้ เริ่มกระชุ่มกระชวยขึ้นไหม
ขึ้นครับขึ้น
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้วก็ดีครับเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องหาคนมาสู้กับคุณแต่อย่าลืมนะครับว่าพี่น้องเพื่อนๆชาวแท็กซี่ของเรานะครับใครที่อยากมาแก้แค้นให้กับเพื่อนของเรามาสนุกด้วยกันครับผมด้วยการใช้บริการนะครับเติม
อ่า
แอล พี จี ที่สถานีบริการ แอล พี จี ของ พี ที ตาม หก สถานีนี้ที่เราขึ้นให้ตรงนี้นะครับและสมัคร พี ที Max Card และขอบริการทันทีนะครับว่าขอใบสมัครเพื่อเข้ามาแข่งขัน Davinci เกมถอดรหัสกับเราและคุณจะได้เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันและไม่แน่คุณอาจจะได้มาเป็นผู้โค่นแชมป์หรือได้แชมป์ไปถึง
อืม
ยี่สิบ สมัยรับ หนึ่ง ล้านก็เป็นได้ แต่ว่าตอนนี้กลับมาที่โจ้เขาเริ่มรู้สึกดีและเชียร์เราทำไงดีจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะส่งให้ไปปลอบประโลมความรู้สึกดียิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าคนต่อไปนี้เชียร์บอกได้เลยว่าเด็ดมากเป็นใครไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะเราต้องแรนดอมค่ะวันนี้
เบอร์สามครับ
มาเลยนะคะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ ชื่อชื่อยุ้ยค่ะ
คุณยุ้ยคุณยุ้ยมีผลงานสะสมการสตีลเงินไปเท่าไหร่แล้วคะ
พันเดียวอะ
พันเดียวแต่จริงๆกดได้บ่อยนะคะโอกาสนี้มาถึงแล้วพี่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ตอบแต่อันนั้นนะกดตอบไม่ยั้งเลยนะอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยด้วยค่ะ
กดบ่อยมาก เชิญครับสวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำสองอย่างค่ะ เป็นวิทยากรสอนภาษาจีนกับขายข้าวผัดปูค่ะ
แล้วข้าวผัดปูขายออนไลน์
ก็มีออนไลน์ด้วยค่ะมีหน้าร้านแล้วก็มีออนไลน์
หรือว่าเปิดมีหน้าร้านไหมครับ อ่าลูกค้าเยอะไหม
เยอะค่ะช่วงนี้เยอะ
แล้ววันนี้แล้ววันนี้มาแข่งดาวินชีแล้วใครผัดนะครับ
วันนี้ปิด ปิดร้านค่ะ
ปิดร้านเลยนะโอ้ลงทุนสุดๆไม่แน่คุณอาจจะโค่นแชมป์ก็ได้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับคุณโจ้แชมป์สามสมัยแล้วนี่กำลังป้องกันสมัยที่สี่ถ้าทำสำเร็จอีกสมัยเดียวเท่านั้น Air Carrier X Inverter รับเลย แอร์รุ่นที่ดีที่สุดของ Air Carrier นะครับ มีคุณสมบัติ สิบสอง ประการนะครับ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาว กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสามารถล้างตัวเองนะครับ แบบอัตโนมัติได้ด้วย อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้นะ ก็ต้องไปให้ถึงนะครับ ห้า สมัย ทุกคนมีโอกาสหมดนะครับ เริ่มครับ Davinci ใส่ไปคนละ หนึ่งหมื่น และสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลางครับ สี่พัน ตรงกลาง รหัสแรก Davinci ขอ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ทิปสลิวได้แล้วค่ะ
ทีมสตีลเบอร์สิบกดแล้วนะครับ
กวดขันครับ กวดขัน
ถูกครับผม คุณกันเดอะสตาร์นะครับ บัวมัจตวาเข้าไปนะครับ กัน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 นะฮะกันขวดผลกับกรวดขันนะครับผม
ค่ะ
เป็น หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ
พี่ยุ้ยตามหน่อยแล้วตามหน่อย
กวดขันจริงๆ
เนาะ
กวดขันจริงๆ คุณยุ้ยครับ เขากวดขันไปแล้ว เราจะตามเขาเท่าไหร่ฮะ
สองพันอะ
สู้สองพันนะครับ
สองพัน
รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางมาเลยครับ ถ้าเกิดคุณโจ้ได้ไปนำโด่งเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน แต่ถ้าคุณยุ้ยดึงกลับมาได้ เราเริ่มใหม่กันที่ หนึ่งหมื่น นะครับ อย่าปล่อยให้หลุดไปครับ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คันใช้การไม่ได้ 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 คันใช้การไม่ได้
ทีมสตีลเบอร์สองกดแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะ
คันใช้การไม่ได้
ห้าวินาที
คันใช้การไม่ได้
ไม่น่าเชื่อไม่น่าหลุดไปเลยครับ แต่คนที่กดไว้คือพี่เบอร์สองครับคุณ
ใช่ค่ะ พี่เคนธีรเดช เชิญค่ะพี่
ท้องเสีย
ท้องเสีย ถูกต้องครับ
โอ้โห กดหลายครั้งหลายคราว นี่เพิ่งมีโอกาสได้ steal จริงๆนะคะ
นะ คัน คันก็คือท้อง นะครับ คันใช้การไม่ได้ก็คือเสีย ไม่น่าเชื่อว่าพี่ยุ้ยจะปล่อยหลุดไปได้ นะ ท้องเสียรับไป สองพัน ครับคุณเคนครับ
เก่งมากพี่เคน
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆสำหรับ Davinci นะครับตอนนี้คุณโจ้ยังสบายๆนะครับเท่าทุนมีอยู่ หนึ่งหมื่น คุณยุ้ยมีอยู่ หกพัน นะครับสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง และเป็นโอกาสตีเสมอของคุณยุ้ยนะครับถ้า สี่พัน ดึงกลับไปได้เสมอกันที่ แปดพัน ทันที สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
อสูรกายครับ
อสุรกายถูกต้องครับผม ภาพแรกเป็นภาพของออ่างนะครับภาพที่สองคือหมูหรือสุกร อาสุกรแต่เขาบอกว่าไม่เอากอไก่ยกกอไก่ออกไปเลยเป็นอาสุระ และก็ภาพสุดท้ายน้องกายนะครับเป็นอสุรกาย หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ครับ top form top form
โอ้โห
top form จริงๆสำหรับแชมป์เราคนนี้ โอ้โหสวยงามจริงๆแต่คุณยุ้ยครับเราต้องไม่ยอมมันถึงเวลาที่เราจะต้อง reset ตัวเอง แล้วสู้ให้ได้ สี่พัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สามพันค่ะ
สามพัน มา รวมเป็น หกพัน ตรงกลาง ถ้าได้กลับไปนะครับยังตามอยู่แต่ตามอยู่นิดเดียวจะกลับขึ้นมาตามอยู่ที่ เจ็ดพัน ต่อ เก้าพัน ขอให้ได้ ไม่อย่างนั้นข้อหน้าหมดหน้าตักนะครับ Davinci ขอ สามพยางค์ครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
โอ้ยนิ่งสนิทเลยค่ะ
โอ้โห น่าเสียดายมาก หกพัน ไม่มีใครใช้สิทธิ์เลย สองภาพนี้สามพยางค์ครับภาพแรกเป็นภาพของว่าวภาษาอังกฤษเรียกว่า kite และภาพที่สอง รถหรือคา เห็นไหมครับว่าเขาไม่ชัดเขาไม่เต็มสีเขาจาง kite คาจาง ค้างคาใจ
โอ้โห
ดาวินชีขอคืน หกพัน ครับ แต่คุณโจ้ยังเหลือ เก้าพัน ครับ คุณยุ้ยเหลือ หนึ่งพัน หมดหน้าตักคุณยุ้ยครับรวมกับคุณโจ้อีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง และถ้าคุณโจ้ปิดจ็อบสมัยที่สี่ได้ สวยงามปิดไปที่ หนึ่งหมื่น แต่ถ้าคุณยุ้ยอยากไปต่อต้องดึงกลับมาให้ได้ครับสู้ต่ออย่ายอมแพ้ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ทำความสะอาดผมให้ผลิตโชค ทำความสะอาดผมให้ผลิตโชค
คุณโจ้ครับ
สเปคครับ
แชมป์สมัยที่สี่ครับ พร้อมกับเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับเป็น ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้โห เก่งมาก
สุดยอด สุดยอดจริงแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ยุ้ยครับขอบคุณมากครับ
คุณยุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับปิดจ็อบไปได้สวยงามกับคำว่า ทำความสะอาดผมให้ผลิตโชคสเปคสเปคนั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโจ้ครับ
สเปค
วันนี้ผมว่าเราให้ทุกคนเนี่ยไปพักกันก่อนดีกว่า reset กันใหม่และเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้ามาดูว่าคุณโจ้จะสามารถพิชิต Air Carrier X Inverter ได้หรือเปล่าวันนี้เราทุกคนที่ Davinci เกมถอดรหัสขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ